สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น argostar Eldlich นะ ตรงนี้ มือนี้ถ้ามี Eldlich มันควรจะเริ่มหลังใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้มันก็พอได้นะ เรามีอุราลาครับ แล้วก็มีเป็นเวท search ด้วย ถ้าเกิด search สำเร็จอ่ะ น่าจะพอได้นะ ถ้าเกิด search ไม่สำเร็จก็อาจจะซวยได้ แต่ว่าตรงนี้ช่วยไม่ได้ครับ ยังไงเราต้องเรียกเป็นอาด้ามาก่อนนะ ใช้เลย search สำเร็จครับ ก็เป็นอาด้าเนาะ ทีนี้ก็ลุ้นต่อครับว่าอาด้ามันจะไม่โดน Imperm นะ อะไรอะแม็กซี่เหรอ โหล็อกเบิร์ดล็อกเบิร์ดก็ถือว่าโอเคนะ เพราะเราไม่ได้ search อยู่แล้ว ลงเลย ไหลต่อครับ ยาวๆ อาด้าครับกับดักห้าม chain แล้วก็อาด้าต่อเลย ตรงนี้เราก็ออกเป็น ม่วง อ๋อแต่ม่วงมันจะ search ต่อนี่หว่า โอ้ขาดทุน โอ้กดผิดมาแล้วด้วย เอาเป็นม่วงใช่ไหม เอาแต่เราก็น่าจะสเปรย์ได้ปะเลือกการ์ดใบอื่น ตรงนี้ก็เป็นแดง แดงใช่ไหม ถ้าเกิดมีกระดักเราต้องทิ้งฟรีใบหนึ่งอ่ะโหไม่ดีเลยอ่ะ เพราะแต่เรามีไอ้นี่อยู่แล้วนี่หว่า เรามีแมงมุมอยู่แล้ว ถ้างั้นเล่นแค่นี้น่าจะพอได้ เอาไว้ search turn หน้าก็ได้ ไม่เสียหายเท่าไหร่ เอาเป็นแดงขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ตรงนี้ ลงไปก็ไม่ช่วยเลยปะ แต่ลงปุ๊บก็สเปรย์ฟรีอ่ะ สเปรย์ปุ๊บ เขาก็ไม่มีประโยชน์เลยอยู่ดีนะ ถือไว้แล้วกัน แล้วก็เซตเป็นแมงมุมจึ๊บ อ่ะทีนี้น่าจะพอแล้วมั้ง เดี๋ยวเราเปิดแมงมุมขึ้นไปก่อนใช่ แล้วก็ได้ระเบิดการ์ดใบหนึ่ง แล้วก็มีนี่ระเบิดการ์ดอีกใบหนึ่ง แล้วก็ search ของเล่นต่อมีอุราระด้วย พาเลย อย่าไปเล่นเยอะ เล่นเยอะแล้วเครียด เรามีเบสบอลด้วย เอาไว้ล็อกหลบเผื่อโดนจิ้ม เฮ้ย draw phase โอ้ ถ้าเป็น Runick ทำไงเนี่ย sleeve Runick ซะด้วย ตรงนี้ draw phase แล้วก็เปิดเป็นแมงมุมขึ้นไปก่อนเลย หวังว่าจะไม่โดนแม็กซี่ โอเค ขึ้นมาก่อน ชึบ ตัวนี้ไปต่อ ใช้ได้ไหม อะไรก็ได้ ไม่เอาฮาปี้ ไม่เอาใบเคลียร์หลัง โอ้ คิดนานซะด้วย สงสัยอ่านเทคนะ ตัวนี้สเปซเลตไม่ต้องใช้อะไร ไอ้เราใช้โยกอะไรนี่ใช่ไหม โชว์การเป็นอ๋อต้องยกได้แค่อาโกสตาร์เนาะ ก็ช่วยไม่ได้ ทิ้งใครอ่ะ ทิ้งลุงเหรอ โอ้ย แม่มดเหรอ เอามาเซตใช่ไหม ถ้าเซตปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยใช้อุระละเคลียร์ทิ้ง น่าจะได้อยู่ น่าจะได้นะเพราะไอ้ตรงนี้มันสเปรย์ฟรีสเปรย์ปุ๊บแล้วจิ้ม จิ้มน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวเก็บไว้จิ้มแบบไม้สองเพราะถ้าเกิดเขาเป็นไอ เวทนะจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราค่อยจัดการเอาน่าจะได้อยู่ กลัวจะเป็นใบอื่นนั่นแหละถ้าเป็น Deception เนี้ยแล้วเล่นไปอีกทางหนึ่งน่าจะยาก ตรงนี้เอามาเซตหนึ่งใบไม่เป็นไร อ๋อมีอาด้าด้วยเอฟเฟกต์น่าจะได้ครบนะไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาด ตรงนี้ถ้าเกิดเขาใช้ ปุ๊บเนี่ยเราก็ค่อยใช้เป็นอุระละเคลียร์ทิ้ง น่าจะได้อยู่ ส่งหนึ่งใบ แล้วก็อันนี้ ไม่เอาไม่ให้สเปรย์พอแล้ว ดีโซฟ โหชี้ดาบ ชี้ดาบเหรอ ถ้าเกิดออกมาเป็นตัวพวกนั้นก็น่ารำคาญนะที่ใช่ไหม ออกมาเป็นแอสเนี้ยแอสเสิร์ฟพอผ้าเล่นต่อได้ ต่อให้เรามี2จิ้มก็อาจจะยังพอเสียเปรียบอยู่นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีใช่ไหมล่ะถ้าเกิดรู้ว่ามีอ่ะจิ้มไอ้เวสเปรย์ตั้งแต่แรกก็จบละ แต่ว่าใครจะไปรู้นะว่าเขาจะมี ชี้ดาบ ที่ต้องใช้ดีๆละว่าเรามี2จิ้มเนี่ยทำอะไรได้บ้าง ถ้าต้องทิ้งลุงไหม เพราะว่าลุงมันต้องทิ้งจากมือคู่กับเวทนะเราไม่มีทางรู้อยู่แล้วว่าตาน่าจะ search เวทหรือเปล่าใช่ป่ะ เอาแต่ก็มีนี่ ทิ้งปุ๊บ search field มีนี่ด้วย แต่ field ก็น่าจะมีค่ามากกว่ามาทิ้งแต่ field น่าจะหาเวทมาต่อได้แล้วมั้ง แล้วเราดูฝั่งข้ามเขาจะไปถึงไหนนะ ถ้าเกิดเป็นท่าที่เป็นพวกท่าเก่าต้องตัดตรงไหนจะถูก เพราะเป็นแอชอะแอชพอผ้าสเปรย์แล้วก็ระเบิดเรียกโอ๊ก โอ๊กชุบ ถ้างั้นระเบิดตัวโอ๊กน่าจะดีกว่าเพราะเดี๋ยวโอ๊กมันจะสเปรย์ต่อไปได้แล้วตัวน่าจะถูกต้องที่สุดละ มา ว่าต่อ ถ้างั้นถ้าเกิดเราจิ้มตั้งแต่นี่เลยแบบสเปรย์ปุ๊บไอ้นั่น search ต่อใช่ไหม แล้วระเบิดตัวนี้ทิ้ง ก็ไม่น่าจะเรียกโอ๊กออกมาได้ปะ น่าจะเหมือนกันนะดีกว่าให้เขาถมเยอะๆใช่ป่ะ เดี๋ยวเราลงมาก่อน เขาเสีย summon ยังอะ ยังไม่เสีย summon นะ พอผ้าลงปุ๊บพอผ้า search เดี๋ยวดูก่อนพอผ้า search ใคร พอผ้าสเปรย์สเปรย์ปุ๊บ ว่ามีเชดอะไรของเขาอีกนะ แล้วก็พอผ้า search ตัวนี้ควรจะ search อะไรควรจะ search field ไหมเดี๋ยวเราเข้า search เสร็จก่อนแต่เราค่อยเปิดปุ๊บแล้วก็จิ้มทิ้ง น่าจะยังได้อยู่ นี่คืออะไรอะดารามาติกอะเอาเดเบลซา monster จากมือ deck หรือหลุมมาแปะที่โซนข้างหลัง ในช่วง end phase สามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ ชี้ monster 1ใบ สเปรย์ขึ้นมาได้เหรอ ถ้าตรงนี้ตัดทิ้งเลยนะ น่าจะดีกว่า เอาเป็นม่วงแล้วกัน ขึ้นไปก่อน ทิ้งเป็นเบสบอลไปเลย ลูกทอยเก็บไว้เล่น เดี๋ยวเรา search field ขึ้นมา อะไรอีกอะพอแล้ว ใช่ไหมไอเวทนี่แปะเอาแปะข้างหลังป่ะ ถ้าแปะข้างหลังไหมโหแม็กซี่อะ ไอหมอนี่ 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 ช่วยไม่ได้นะ คนเราถึงเวลาจะโดนมันก็ต้องโดน ว่ามันเชนเลยกะแม็กซี่ไปแล้วนะ มีอีกเหรอ ไอ้ก็สเปรย์ สเปรย์ปุ๊บ แล้วก็ search 1ใบ search เป็น field เอาไว้ในตาหน้า แล้วก็แมงมุมได้ระเบิดการ์ด1ใบ เราก็ระเบิดเป็นแอสทิกไปเลยพิชู ทีนี้ ก็หยุดได้ละมั้งใช่เขาเว่เมื่อกี้ไม่เอามาแปะข้างหลังป่ะ โหถือโอ๊ตมือเดี๋ยวจะเชื่อแม่งเลย โห โห หมดคำจะพูด โหโอ๊กใบเดียวเหรอโอ๊กใบเดียวก็ยังถือบนมือ โอ้ยโดนชุดใหญ่ ไอ้ยา โหโอ๊กบนมือนี่ แม่งโคตรเหนือจินตนาการนะ พอผ้าแปะข้างหลังแปะข้างหลังก็รัวๆทีก็สเปรย์กันบุ้มบั้มบุ้มบั้ม จะมาส่งคู่นะไม่น่ามีจังหวะให้ใช้ทำอะไร ส่ง monster ส่ง2การ์ดหงาย1ใบถ้าเกิดเราระเบิดนี้ทิ้งปุ๊บเขาก็จะตีคุยได้อยู่ดีใช่ป่ะแล้วเขาให้โจทย์เพิ่มด้วย ไอ้นี่มีเทคดันใช่ไหม โห แย่ชะมัด ขึ้นแบบก็ได้ อย่างน้อยไม่โดนตัวใหญ่ขึ้นมาซ้ำอีกตัว น่าจะพอไหวอยู่ เช่นอะไรกัน ใช่เพราะนี้ปุ๊บเรียกงู ขึ้นมา ติดแม็กซีแย่จังเลย วันนี้ทิ้ง ทีนี้ยังไงม่วงรอดแน่ๆนะเพราะม่วงมันเดี๋ยวเราดันแดงลงมาปุ๊บม่วงก็จะกันทำลายจาก battle แต่ว่า เสียแมงมุมอ่ะน่าเสียดาย ไม่อยากเสียแมงมุมเลย โหเหลือนี้ไว้ด้วยเอาคุ้มด้วยนะ เอาคุ้มซะด้วย แล้วก็นี่ส่ง แต่ส่งปุ๊บมันต้องเรียกมอนไฟป่ะไม่น่ามีแล้วป่ะ เพราะนี่มันก็1ไหมอันนี้1ใช่ไหมแล้วก็ พอผ้าก็1น่าจะหมดแล้วป่ะ ใช่เพราะว่าโอ๊กส่งนี่ปุ๊บก็ไม่ได้เรียกใครได้แล้ว ขอลิงก์ทิ้งไปเลยได้ชุบ2ตัว มาสคิลาน่า มาสคิลาน่าเหรอ โหจะเสียดายอะ แมงมุมดูไม่น่าจะรอดแล้ว ไม่มีโอกาสที่แมงมุมจะรอดได้เลย เอาส่งต่อได้อีกอะแต่ก็หมดแล้วป่ะ รอดูแล้วกัน อย่าทำฉันเลย ฉันขอโทษ ผิดไปแล้ว ใช่ไหมมันต้องมีใครเก่งๆอ่ะก็เป็นไอ้นี่ใช่ไหมโทกะฮิเมะน่าจะเก่ง อะไรก็ได้ขอแมงมุมให้แมงมุมมันรอดอ่ะ ลิง3โทกะฮิเมะ27ยังไงแมงมุมก็ไม่รอดตรงนี้สเปรย์มอนไฟ1ตัวจากหลุม ไอ้นี่มันทำอะไรได้นะ ชี้ monster หงายมาสนามใช่เอามาแปะข้างหลังได้ เดี๋ยวพอเขาชี้ปุ๊บเราค่อยดันลงมาดันหลบน่าจะได้อยู่ น่าชุบงูป่ะงูน่าจะเก่งสุดละ ทีนี้ก็ อาจจะลิงก์ต่ออาจจะเป็นรถไฟ อันนี้ชี้หนึ่งตัว ชี้ใครดี อ๋อที่เขาจะดันขึ้นมาเนาะดันขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แล้วก็เป็นลิตเติ้ลไนท์ได้ด้วย ใช่ไหมแล้วพอเราตุกติกปุ๊บฝั่งข้ามก็ลิงก์ชึบขึ้นเป็นไอ้นี่ได้เลย โหจิ้มเหรอ นี่ก็โดนอ่ะดิ ไม่นะ จิ้มใครดี อย่าจิ้มแมงมุมเลย โห ยากแล้วอะ ลงมาก็โดนอยู่ดีป่ะเพราะมันถือเป็นกับดักอะลองก็ได้ เผื่อจะหลุดรอดไปได้แต่ไม่น่ารอดป่ะ ไม่เห็นจะเหมือนเมื่อตะกี้แหละเมื่อตะกี้ตอนที่เขาเล่นไอ้ตาเมื่อวานอะตัวอะไรนะที่มันหลบได้อะ โดนอยู่ดีป่ะโหแย่ชะมัด นี่1,900ใช่ไหมเดี๋ยวดันแดงลงมาหนีน่าจะพอได้อยู่ โหไปทางนี้เฉยเลยว่ะ ฟรีสมิธอ่ะ ฟรีสมิธมันจบที่ตัวไหนอะแต่ไงตอนนี้แมงมุมก็ไม่น่ารอดป่ะถ้างั้น ดันลงมาก่อนไหม ดันลงมาก่อนเนาะ เผื่อได้ลุ้นนิดนึง ชึบ แล้วยังดีครับเรายังเหลือไอ้ลุงทองนะลุงทองน่าจะพอทำอะไรได้บ้าง เพราะไอ้ตอนนี้แมงมุมไม่รอดละ ลาไคมา มันจะจบที่ตัวไหนอะจบที่ดีไซน์ไหม น่าจะไปถึงดีไซน์นะ แต่ถ้าเกิดตั้งดีไซน์ตัวเดียวมันก็ไม่ค่อยดีป่ะเพราะตัวนี้มาสคิราน่าจะขึ้นไม่ได้แล้วเพราะงูไม่น่าจะอยู่ละ มีท่าดันไหมไม่น่ามีแล้วป่ะ เอ็นเคเปอร์อ้าวมั่วเลยทีนี้ ก็ประมาณนี้นะเวลาโดนก็อย่าเพิ่งยอมแพ้กันแล้วกันก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะก็ประมาณไหนนะ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็ พูดอะไรไม่ได้นะนอกจากคำเดียวเลยว่ามั่วนะปล่อยให้เราคิดตั้งนานสองนานนะคิดแบบกลัวโน่นกลัวนี่สุดท้ายก็เล่นแล้วก็ระเบิดไปเองก็ประมาณนี้แหละ yugioh นะก็เวลาโดนบอลหนักๆปุ๊บก็รอดูไปก่อนก็ได้ฝั่งข้ามอาจจะเป็นอย่างนี้แหละมันก็มีเรื่อยๆนะ ก็เดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็นไดเวอร์นะครับเพราะมีแกมมานะใส่อย่างละหนึ่งครับมันก็ไม่ค่อยน่าใส่นะแล้วก็เป็นไอ้ต้นหนึ่งดาวเวเลอร์ล็อกเบิร์ดแอสโอ๊กพอพผ้าครับ แม็กซี่2ใบนะแกมมาอูลาละ ลาไคมามีเป็นเมาชามี่ด้วยแล้วก็เอ็นเกเวอร์2ใบแม่มด3ครับ แล้วก็งูอันนี้เป็นตัวดีเวลตัวใหญ่พัดเก่าครับแล้วก็เป็นบอนไฟเวสเปนนะแล้วก็แฮก3ใบนะ ชี้นิ้ว2ครับชี้ดาบ1อันนี้เป็นเวสเสิร์แม่มดไอ้นี้ก็เป็นดรามาติกเมื่อกี้ครับอิมเปอร์แล้วก็เป็นไอ้นี้ใบเนเกตไอ้นี้อันตรายนะ แล้วก็เอ็กต้าก็เป็นพวกฟินสมิธครับกับพวกที่เป็น ไอ้พวกเซตไฟของเขานั่นแหละก็เอาเป็นว่าผิดพลาด2ช็อตนะเท่าที่ดูมานะตอนแรกถ้าเกิดแต่ว่าเรากั้นใจ ระเบิดไอ้นี่ทิ้งไปเลยเงี้ยอาจจะง่ายกว่านี้เยอะมากๆนะ และอีกตอนนึงก็ ช่วยไม่ได้แหละก็เอาประมาณนี้ละกันครับผมสำหรับ deck ไอ ซินฟูสปอยนะก็เดี๋ยวไปดูตาที่2ต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่2นะครับตอนนี้ก็เริ่มก่อนนะครับมือแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตั้งบอร์ดแบบไปเรื่อยไปราวไม่ได้นะเต็มที่ก็มีแค่ม่วงใช่ไหมแล้วก็อาร์โพพีครับขึ้นไปใบได้แล้วก็มีเป็นดีดีโคกับ ไอแม็กซี่นะน่าจะพอทำอะไรได้บ้างละมั้งตัวนี้ทำอะไรไม่ได้ครับแล้วก็ save ไปก่อนแล้วกันตาหน้าเดี๋ยวแม็กซี่กับดีดีโคน่าจะช่วยเราได้บ้าง ตรงนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วผ่านเลย โยนตั้งกระดอเฟสได้ไหมให้มันจบไป ถ้าโดนก็ให้มันโดนไปจะไม่ให้โดนอย่างอื่น นี่แน่จบปุ๊บโยนเลยทันที รีโซฟเถอะ นะ เรียบร้อยถ้าคิดขนาดนี้ ชี้ดาบใบเดียวกันแน่ปะเนี่ย โอเคทีนี้ เราก็เอาจะไปเป็นดอเฟสเนาะโอ้ช่วยไม่ได้เนาะสเปรย์ขึ้นไปก่อนแล้วกันอาโพพิษจะได้ขึ้นปุ๊บแล้วใบต่อได้ ใช้เฟกเลยทิ้งตรงทอไปมาเลยแล้วดีดีโคเก็บไว้เล่นดีกว่า โอเคสเปรย์ตั้งกัน แล้วก็เสิร์ชหนึ่งใบ โหตรงนี้มือ แย่ชะมัดเลยว่ะ เสิร์ชนี่ก็เสี่ยงโดนอีก มันเสิร์ชเป็นอาด้าขึ้นมาอาด้าก็ได้ เพราะทางการน่าจะตั้งตีนะ ตั้งตีได้แบบทิ้งแล้วก็ลบพลังได้ด้วย เดี๋ยวอาโพพิษค่อยสเปรย์ตั้งตีก็ได้ เลยตัวม่วงถอยลงมาบังคับเข้าตีอาโพพิษ ตรงนี้ยังไม่ต้องทำอะไร แม็กซี่ไม่รีโซฟอ่ะแย่แล้วอ่ะ โอ้โห รอดีโหลด เปิดปุ๊บขึ้นขึ้นปุ๊บใบเลยน่าจะดีที่สุด ไปช่วยไม่ได้ อาโปปิด รีโซฟ อาโปปิดขึ้นไปเลย แล้วก็เฟกใบแอด อาทีวัดดวงละว่าฝั่งข้ามีของแค่ไหน เฮ้ย ไอหมอนี่ แต่ว่านี่มันใช้ไปแล้วป่ะเต็มที่ก็ได้สเปรย์ตัวหนึ่งเนาะ โอเค ทีนี้เป็นดิวบีมนะก็ต้องลุ้นแล้วฝั่งข้ามมีบูไอบนมือหรือเปล่าเพราะเราระเบิดมาไม่ได้อยู่แล้ว ลิงก์ต่อ ลิงก์ต่อเป็นตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็ก ไปทำอะไรไม่ได้ดูไปก่อน โม่บูไอเหรอ แต่โม่ไปก็สเปรย์ไม่ได้ป่ะเพราะว่าลอดีโรสโดนใบไปแล้ว ต้องทำอะไรก็ได้ไม่ให้เขาถือบูไอบนมือนะ เพราะเดี๋ยวพอยนี่ ลงปุ๊บชุบชุบเดี๋ยวเราค่อยชี้ทิ้ง น่าจะได้อยู่เต็มที่ก็มีบูไอให้ตัวเดียวไม่ควรจะมีเยอะขนาดนั้น ใช่เดี๋ยวพอเขาทีวิวปุ๊บเนี่ยมันทีวิว แล้วก็สเปรย์บูไอจากมือหรือหลุมนะเดี๋ยวพอเขาทีวิวปุ๊บเราใช้ดีโคโฉบทิ้งชึบหายเลย จังหวะนี้แหละ ตัดบูไอทิ้งไปเลย หาที่ลุ้นว่ามีบนมือหรือเปล่า โอ้ยจะมีชิ้นนี้เหรออ๋อโอเค รีโซฟ หายไป แล้วก็แป๊ก แป๊กไหม โหลงจากมือเหรอเอาอย่างไรก็ต้องโดนดีบีสินะ ถ้าอย่างไรต้องโดนดิวบีมนี่น่าจะลำบาก ตัวนี้เขา ตีใช่ไหม ตีปุ๊บเรานี่ถอยลงมาชึบแล้วเดี๋ยว damage step ค่อยโยนแล้วก็ช่วยอาโพพิษไว้ ชึบ อ่ะแล้วก็ให้เขาตีเข้ามา โอเคตีเดี๋ยวเรารอ damage step นะสวยๆ battle step แล้วก็ damage step ใช้เป็นฮาด้า ชี้เลย นี่แน่ตานซะ อ่ะทีนี้น่าจะสบายเพราะว่าดิวบีมันจะต้องมีบูอายบนบอร์ดกับบนมือใช่ในหลุมไม่เกี่ยว เซตเพิ่มอ่ะไอ้นี่คืออะไร ถ้าเป็นใบจิ้มน่าจะยากโจฟิลดีกว่าเก่งๆ หมดคำจะพูด ก็ช่วยไม่ได้นะต้องขึ้นมาก่อน ทิ้งมือ ได้ไหม โฮมีเหรอ โห โห จะเยอะอะไรขาดเดียวบูอายเนี่ย3ตัวเลยเหรอ โหงี้แย่เลยอะ ตีไปก็จบไม่ได้ปะ 6,000 ลูกทองขึ้นมาปุ๊บก็ได้แค่ 3,000 กว่า ตาหน้าก็โดนอยู่ดี โหช่วยไม่ได้วะ โหแย่ โอ้โห โอเค ถ้าพี่จะมีขาดนี้ น่าจะต้องมอบ น่าจะสู้ไม่ไหวละ โหบูอาย3ตัวเลยจะเชื่อแม่งเลยมันไม่ควรป่ะ ตัวนี้ไม่ไหวแล้วโอเคแค่นี้ละกันแยกย้าย โหช่วยไม่ได้จริงมือพี่เขาแบบ เหลือจะเชื่อป่ะมันจะมือมันจะถือขาดนั้นได้ไงวะ ช่างมาแล้วกันโอเคเดี๋ยวไปดู leader ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น leader ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็นบูอายพายไม้นะโหแม่งยังครับแค้นใจไม่หายเลยอ่ะอุตส่าห์แบบว่ากะแบบเล็กแบบแม่นๆแล้วนะว่าคนส่วนใหญ่แบบโห 80-90% เลยอ่ะไม่มีใครใส่บูอาย3ตัวหรอกไอ้นี่มาจากไหนของมันวะเนี่ย โหครับแค้นใจ บูอาย3ตัวครับเวเลอร์เซดแล้วก็เป็นเมเดนแม็กซี่ อูซากิอุระระเบริลแมกนามัตนิบิลุไอวิเชตนะ แล้วก็เป็นเวทชุบเวทสเปรย์เมื่อกี้ฟิลลอดี้โรสชี้นิ้วชี้ดาบครับแล้วก็เป็นดีวิม2ใบนะไอ้หมอนี่มันเหลือจะเชื่อนะปกติเขาใส่ดีวิมใบเดียวใช่ไหมไอ้นี่ใส่2ปกติใส่วาย2ตัวไอ้นี่ใส่3โห อิมเปอร์ครับ โดมินัสเพิร์ดแล้วก็ใบระเบิดนะแล้วก็เป็นแผ่นป้ายเอ็กต้าก็เป็นพวกบูไอนู่นนี่นั่นเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับอาโกซาวันนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ